สวัสดีนะครับ มาตามกันต่อนะครับ เมื่อวานก็ เข้านะครับ เป็นเลขคู่นะครับ นี่ครับแปดนะครับ สำหรับ งวด ของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิงหาฮานอยปกติ นะครับเราก็มาดูเลยครับ ง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ดูแค่ ล่างนะครับฮานอยปกติสำหรับล่างเท่านั้นนะครับ ให้เราดูนะครับ หลักหน่วยของล่างเนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ ถัดมาก็จะมีเลขคี่ติดมาอย่างเช่นนี้ห้านะครับคี่ ก็เข้าเจ็ดคี่นะครับ ต่อมา หลักหน่วยเป็นเลขสี่ คู่ก็เอาเป็นคู่นะครับเจ็ดคี่นี่นะก็เข้าหนึ่ง แปดคู่ก็เข้าสี่ สี่คู่ก็เข้าหก หกคู่ก็เข้าแปดนะครับแปดก็เข้าศูนย์ยาวมากเลยนะครับ ไม่พลาดเลยนะครับกี่งวด ตั้งแต่นี้ท้ายสุดมาเลยก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ลงมาอีกเนี่ยสิบสาม สิบสี่นะครับ สิบห้างวดแล้วนะครับ วันนี้นะครับออก ของเมื่อวันที่ยี่สิบหกก็ นี่นะครับเป็นเลขคู่นะครับ โทษยี่สิบห้านะครับเป็นเลขคู่ สำหรับวันที่ยี่สิบหกสิงหานะครับ แปด เป็นคู่ฉะนั้นก็ เตรียมรูดเลยครับรูดคู่นะครับสอง สี่ หก แปดนะครับ ฟันนะครับ สี่กับหกนะครับ โอเคนะครับ ล่างฮานอยรูด เลขคู่สอง สี่ หก แปดนะครับ เน้นสี่กับหกนะครับ